สวัสดีครับ หลายๆครั้งนะครับเราลืมว่า เรามาได้ไกลมากๆแล้ว อย่าลืมนะครับ ว่าเรามาได้โคตรไกลแล้ว ห้ามถอดใจ ห้ามหมดหวังและห้ามล้มเลิก แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดครับผม และหลายๆครั้งเราก็หลงลืมว่าเมื่อไหร่ จะถึงเส้นชัยสักที มันอีกไกลแค่ไหน สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนเลยก็คือ ไม่ต้องไปสนใจว่าเมื่อไรจะถึงเส้นชัย ขอให้เรา พาตัวเองไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ว่าเรามาโคตรไกล ทุกๆวัน แล้วเจอกันเป็นกำลังใจให้นะครับผม มีฝันจงลงมือทำอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยว ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย